สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวรถเข็นตัดหญ้า แบบเดินตามนะครับ นางแบบเราก็พร้อมแล้ว ตัวนี้นะครับเป็นของ Briggs and Stratton นะครับ เครื่องยนต์ ตัวรถเป็นของยี่ห้อ Raptor นะครับ โดยบริษัท วี บี Engine นะครับ ตัวนี้ข้อดีของเขาก็คือ สตาร์ทจะง่ายมากนะครับ จริงไหมครับ <laughs> ตัวนี้เป็นตัวปรับระดับ นะครับ อยากให้ ลงพื้นมันสูงมันต่ำปรับได้แต่ส่วนใหญ่ของผมจะชอบปรับมาที่ ที่สามนะครับ ล็อกที่สามนะครับ ตรงนี้ก็เป็น น้ำมันเครื่องนะครับ เช็คน้ำมันเครื่องตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นเบนซินนะครับ ก็สตาร์ทง่ายดีใช้มาแล้วก็เข้าปีที่สามนะครับ ยังแจ๋วอยู่เลย หัวเทียนยังไม่เคยเปลี่ยน ก็ใช้ปกตินะครับ ดูแลสนามหญ้า ก็สนามหญ้าก็ประมาณ ห้าสิบ ตารางวานะครับ อ่ะ นางแบบโชว์เลยครับ ขั้นแรกนะครับ ยักน้ำมันนะครับ ปุ่มตรงนี้นะครับสามครั้ง สามครับ ขั้นที่สองนะครับ คันเร่งขึ้นมานิดนึง ครับ ขั้นที่สาม กดดึงตรงนี้เข้าเพื่อที่จะ เปิดสวิตช์นะครับ ถ้าปล่อยอย่างนี้เครื่องจะสตาร์ทไม่ติด อ่ะ โอเค ขั้นที่สามแล้วก็ดึงนะครับ อ่าเร่งเครื่องขึ้นนิดนึงครับ พอแล้วครับอ่า โอเค ประมาณ สามสี่ ครั้ง อันนี้ไม่ได้ใช้มาหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับ อ่ะเชิญสาธิตเลยครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ อ๋อถ้าถ้าถ้ากดตรงนี้แล้วรถมันจะเดินใช่ไหมครับ อ๋อถ้ากดตรงนี้แล้วรถมันจะเดิน อันนี้เขาก็จะเก็บหญ้าของเขาไว้ใน ข้างในเลยนะครับ เมื่อเช้า เจอ สัตว์นะครับเลื้อยคลานชนิดหนึ่งก็เลย ไม่ได้ตัดมาเป็นอาทิตย์ละ อ่ะดูกันยาวๆนะครับแม่บ้านใช้งานได้ อืม อันนี้ผมตั้งมาประมาณขีดที่สามนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า มันจะประมาณไหน อันนี้คือพื้นที่ที่ตัดแล้ว อันนี้ยังไม่ตัดก็ประมาณสัก สอง สองเซนนะครับ สองถึงสามเซน ส่วนหญ้าที่ยังไม่ได้ตัดก็ประมาณสัก เกือบเกือบสิบเซน พอตัดเสร็จแล้วจะสวยงามแค่ไหนมาแล้วครับ ออกกำลัง ยามเย็น ราคา ตอนผมซื้อนะครับ หมื่นสอง นะครับตอนนี้เดี๋ยวต้องเช็คราคา ว่าจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ คิดว่าน่าจะ ไม่น่าจะถึงหมื่นแล้วมั้งเดี๋ยวนี้เพราะว่ามีหลายยี่ห้อทำออกมาแข่ง เดี๋ยวตัดไปสักพักนะครับ หญ้ามันก็จะเริ่ม เต็มที่ตัวเก็บนะครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องเอาไปเท บางคนบอกว่าเอ้ยรถน้ำมันมันมีปัญหาเยอะอ่าแต่รุ่นนี้นะครับโอเคเลย บางคนไปใช้เอ่อ เป็นไฟฟ้า เป็นไฟฟ้ามันก็ข้อดีคือมันไม่ต้องสตาร์ทเครื่องนะครับแต่ว่าข้อเสียของเขาก็คือ แรงมันไม่ค่อยเยอะ นะครับอย่างตัวนี้ สามจุดห้า แรง ส่วนของเป็นไฟฟ้ามันก็อยู่ประมาณสัก หนึ่งแรงนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วครับ แต่ข้อดีของเขาคือเดินเอง บางคนไปต้องไป ซื้อแล้วไปผลักเหนื่อย ผมลองละ ตอนนี้ไม่เหนื่อยครับเมียทำ เดี๋ยวตัดไปเรื่อยๆนะครับ อ่าแป๊บเดียวก็จะ สวยแล้ว วันนี้ก็อากาศเย็นๆจะเริ่มเข้าหน้าหนาวละ อ๋อ สนามหญ้าขนาดนี้ก็ใช้เวลา ตอนนี้ใช้เวลามาแล้วหกนาทีนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว ยุงก็เยอะครับ ยุงก็เริ่มมาตัดหญ้าไปยุงก็ไม่มีที่หลบ ถ้าว่างนะครับก็สองสามวันตัดครั้งหนึ่งหรือจะเอาทุกวันก็ได้ <laughs> เสียงก็ไม่ดังมากนะครับ เหลืออีกหนึ่งรอบก็น่าจะจบเสร็จแล้วค่อยเหลือเก็บรายละเอียดนะครับ ตัดใหม่ๆนะครับมันก็จะเป็นรอยนิดนึง เดี๋ยวพรุ่งนี้หญ้ามันก็จะเริ่มยาวขึ้นอีกก็จะไม่มองไม่เห็น รอยตัดละ ก็จะได้สนามหญ้าสวยๆ ส่วนบางคนก็ถามว่าเอ๊ะ แล้วถ้ามีหินรกล่ะ ทำยังไงหินเยอะมากเลยโอเค ทำยังไงนะครับก็ค่อยๆเคลียร์ออกนะครับ ตรงไหนมีหินเราก็เก็บใส่ตะกร้าไว้เรื่อยๆ นะครับ ก็ประมาณสัก ถ้าขยันหน่อยก็อาทิตย์หนึ่งก็เรียบ ไม่มี อ่าอันนี้ คุณนายก็จะเริ่มเก็บขอบละ ต้นมะละกอนะครับ โอ้ช่วงนี้ค่ำเร็วมาก ยังไม่ถึงหกโมงเลย มืดเร็วมืดเร็ว อ่า โอเค แล้วก็เอาคันเร่งลงนะครับ โอเค อ่ะถอดหญ้ายังไงครับ อ่างัดออกนะครับแล้วก็วางลงก่อนครับ เอามือออกมาให้ได้ครับ <laughs> อย่าไปพัน เอากระเท โอ้ เรียบร้อย โอเค แล้วก็ประกอบกับ ให้ฟันตรงนี้มันเข้าล็อกเสร็จเรียบร้อย กับ Raptor นะครับโดย วี บี Engine รีวิวโดยคุณวัชมน <laughs> ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ